ครับพ่ออิน
แม่แอน
เรายังอยู่ที่ Veranda หัวหินนะฮะกำลัง
ใช่แล้ว
เห็นอย่างนี้เป็นห่วงยางจากไหนนะครับหมามะ
ไปแล้วอ่ะห่วงยางพลูพูโฟลตเก็ตช็อปค่ะ
อ่าวันนี้เราจะมาทำการชนเป็ดกันฮะมา <laughs> อ่าชนม้าชนม้าอ่า
เดี๋ยวแต่ก่อนอื่นนะกติกาคือขึ้นเป็ดกันให้ได้ก่อนขึ้นยากมากเลย
กติกาทำไงทีเนี่ย เอางี้ใครขึ้นเป็ดก่อนชนะก่อน
เออยกแรกนะคะขึ้นเป็ด
อ่า อ่าเตรียมตัวเลยค่ะหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวใจเย็นขอตั้งท่าก่อน
ใครขึ้นโอ้ ใครใครขึ้นก่อนชนะใช่ไหม อ้าว
เดี๋ยว ขำมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาดิ
นับหนึ่งถึงสามก่อนนะหนึ่ง ขึ้นแล้วต้องนับหนึ่งสองสามให้ได้ก่อนด้วยนะ
คนต่างขึ้นก่อนรอบแรกไม่ใช่จ้องจะแกล้งกัน
อ่าอ่าเร็ว
ขึ้นดิ
ก็ขึ้นดิ
หนึ่งต้องต่างคนต่างขึ้น
เออ
หนึ่งสองสาม ไม่เอา
นี่ไงขึ้นแล้วหนึ่งสอง วันนี้จะมีผู้ชนะไหมเนี่ย อย่า ไปไกลๆ
นี่ตลกอันนี้มันตัวฉัน
เออขึ้นไหนก็ขึ้นนะ
อันนี้มันตัวฉัน
ไม่เป็นไร
มาดิ
เล่นกันยันเช้าพรุ่งนี้ก็ยังไม่ อ่าอ่าทีนี้จะไม่แกล้งแล้วนะ อ่าหนึ่งสองสามเริ่ม หนึ่งสองสามใครขึ้นก่อน ฮะ
พร้อมกัน
พร้อมกันอีกโอ้ เลิกเล่นดีกว่าถ้าทางยังไม่ work อ่าบ๊ายบายดีกว่าแอนเอา
สรุปขึ้นสำขึ้นห่วงสำเร็จก็โดนเทอีกนะคะไปก่อนวันนี้บ๊ายบายสรุปว่าไม่ได้แข่งกันจะเทโอเค
ไม่ใช่ไปทำไม
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย